สวัสดีครับ ผมเซนเองนะครับผม แล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆจาก Densetsu Project อีกแล้วนะครับ แจกของรางวัลกันอย่างมากมาย โดยการร้องเพลงด้วยกับเซนนะครับ คุณร้องสีฟ้า ผมร้องสีเทา ร้องพร้อมกันสีเหลืองนะครับ Let's go
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
สุดยอดทุกคน เอ้ยเอ้ยขอบคุณที่มาร่วมจอยกันวันนี้มากๆนะครับ จบกันอย่างมันๆวู้